อิริยาบถถัดมาก็คือการสุญูดด้วยกับอวัยวะทั้งเจ็ดอันได้แก่หน้าผาก จมูก มือทั้งสองข้าง หัวเข่าทั้งสอง และปลายเท้าทั้งสอง โดยจำเป็นจะต้องให้อวัยวะทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ยสัมผัสพื้นที่ละหมาด ให้มือทั้งสองข้างเนี่ยอยู่ระดับเดียวกับบ่า หรือว่าใบหู นิ้วมือหันไปทางกิบละ ข้อศอกเนี่ยยกขึ้นกางออกจากลำตัว แต่ในกรณีที่เราเนี่ยละหมาดกันเป็นหมู่คณะ และการยกข้อศอกของเราเนี่ยจะไปรบกวนคนที่อยู่ข้างๆ ในกรณีแบบนี้เนี่ยให้เราละทิ้งการกางแขนที่กว้างเกินไป
ส่วนเท้าทั้งสองให้ชิดกันขณะสุญูด โดยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้ห้ามเราจากการสุญูดที่เหมือนกับท่านอนราบของสุนัข โดยให้เรายกข้อศอกขึ้น และอย่าทำให้แขนและข้อศอกทั้งสองราบไปกับพื้น
และมีการกล่าวในขณะสุญูดว่าซุบฮานร็อบบียัลอะลาโดยมีซุนนะห์ให้กล่าวสามครั้งหรือมากกว่านั้น อิริยาบถต่อมาก็คือการเงยขึ้นจากสุญูดและนั่งระหว่างสองสุญูด การนั่งระหว่างสองสุญูดคือการนั่งลงบนเท้าซ้าย โดยให้เท้าขวาเนี่ยชันขึ้น และให้นิ้วเท้าหันไปทางทิศกิบละห์ มือทั้งสองวางที่ขาอ่อนทั้งสอง และบางครั้งเนี่ยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยก็จะนั่งบนส้นเท้าของท่านในบางครั้ง โดยให้กล่าวในขณะนั่งว่าร็อบบิกฟิรลีร็อบบิกฟิรลี หลังจากนั้นก็คือการลงไปสุญูดครั้งที่สองและอ่านแบบเดิมในขณะสุญูด